บุรีเอ๋ยบุรีรมเรืองชมเอ๋ยชมเมืองงามประเทืองเปลืองฝัน
ศาสตราจารย์กิตติคุณ Sakda Siripan เป็นชาวเพชรบุรี เกิดที่บ้านริมแม่น้ำเพชรบุรี ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย ชั้นมัธยมที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอบได้เป็นที่ 1 ของโรงเรียน เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทได้อยู่ห้องที่ 29 ซึ่งเป็นห้องคิง
ใจจากสวรรค์สีชมพูชูเชิดไว้ให้พวงพลันเป็นมิ่งขวัญสนิทอยู่คู่เรา
จากนั้นเข้าเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ ศาสตราจารย์ Sakda สนใจทั้งด้านการเรียน และทำกิจกรรมประเภทดนตรี เล่นกลอง กิจกรรมเชียร์และกีฬาฟุตบอล เรียนจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เคมี ฟิสิกส์ และสอบได้เป็นที่หนึ่งของภาควิชา จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาจารย์ในภาควิชานั้น เนื่องจากศาสตราจารย์ Sakda สนใจในวิชาออปติกส์และสอบได้คะแนนดีมากในปีพุทธศักราช 2511 จึงสอบชิงทุนรัฐบาลสวิสไปศึกษาต่อที่ The Swiss Federation Institute of Technology Zurich หรือเรียกเป็นภาษาสวิสว่า ETH Zurich โดยเรียนในสาขาวิชา Optics Photo Physics เป็นเวลา 2 ปี ได้ร่วมกิจกรรมกับนักเรียนไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนักเรียนไทยในสวิส และในปีพุทธศักราช 2513 ได้ไปศึกษาต่อณ Rochester Institute of Technology New York อีก1ปี โดยศึกษาวิชา Photographic Science Color Science และวิจัยด้าน Color Reproduction Info Color Offset Printing ได้รับปริญญา Master of Science ต่อมาได้กลับมาเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป และเริ่มเปิดสาขาวิชาใหม่ คือวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายและเทคโนโลยีทางการพิมพ์ ระหว่างนั้นได้ไปฝึกอบรมด้านการถ่ายภาพด้วยกล้องขนาดใหญ่ และการแยกสีด้วยคอมพิวเตอร์ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน และญี่ปุ่น
ผลงานการพัฒนาการสอนและการวิจัย เมื่อเริ่มเปิดสอนการถ่ายภาพและการพิมพ์มีความขาดแคลนอุปกรณ์ ศาสตราจารย์ Sakda ได้ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลสวิสด้านอุปกรณ์การถ่ายภาพและอุปกรณ์วิจัยมาตรฐานการพิมพ์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญและทุนฝึกอบรมที่สวิตเซอร์แลนด์รวมมูลค่า1 ล้านฟรังก์สวิส การเรียนวิทยาศาสตร์ทางถ่ายภาพและเทคโนโลยีการพิมพ์แบบสมัยใหม่นี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการพิมพ์ออฟเซ็ตสีสีของไทยโดยใช้กระบวนการวัดความดำและการวัดสีเพื่อควบคุมคุณภาพสิ่งพิมพ์ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลแทนการประเมินภาพสีโดยใช้สายตาและประสบการณ์แบบดั้งเดิมเมื่อมีความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรและอุปกรณ์ศาสตราจารย์ Sakda จึงได้ก่อตั้งภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายและการพิมพ์ขึ้นในคณะวิทยาศาสตร์และดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาคนแรกระหว่างพุทธศักราช 2527 ถึง 2536 นอกจากนั้นศาสตราจารย์ Sakda ได้จัดให้มีบริการทางวิชาการโดยอาจารย์ในภาควิชาได้ร่วมมือกันจัดฝึกอบรมบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศด้านการถ่ายภาพการพิมพ์การบริหารจัดการด้านการตลาดรวมทั้งจัดงานแสดงทางการถ่ายภาพและการพิมพ์ซึ่งเป็นงานระดับชาติที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานรวม 7 ครั้ง ทั้งนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชน และนำรายได้จากการจัดงานไปซื้ออุปกรณ์ Color Scanner ใช้ในการสอนอีกด้วย นอกจากนั้นศาสตราจารย์ Sakda ยังเป็นประธานจัดการประชุมนานาชาติทั้งทางด้านการถ่ายภาพและการพิมพ์หลายครั้งและเป็นที่ปรึกษาของสมาคมถ่ายภาพและการพิมพ์ทุกสมาคม เมื่อการพัฒนาภาควิชามีความมั่นคงแล้วศาสตราจารย์ Sakda ได้ประชาสัมพันธ์ประสานความร่วมมือกับบริษัทและประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดจนได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ในภาควิชาเป็นอย่างดีในการดำเนินการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2534 หลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และได้เปิดให้ประชาชนเข้าแสวงหาความรู้ นอกจากนั้นศาสตราจารย์ Sakda ยังเป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการร่วมกับคณาจารย์ของภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายเพื่อขอความสนับสนุนกับบริษัท Canon Inc. โตเกียวด้านอุปกรณ์ Digital Imaging ที่จำเป็นสำหรับหลักสูตรปริญญาโทตลอดจนทุนวิจัยและฝึกอบรมและผู้เชี่ยวชาญรวมมูลค่าประมาณ 30 ล้านบาท
ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2538 ศาสตราจารย์ Sakda ได้รับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เป็นเวลา 4 ปี โดยมีผลงานที่สำคัญดังนี้คือ เป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการก่อตั้งห้องปฏิบัติการวิจัยและตรวจสอบอัญมณี โดยได้รับงบประมาณแผ่นดินในการก่อสร้างอาคารและครุภัณฑ์รวม 57 ล้านบาท ต่อมาได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ เป็นองค์กรอิสระที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยกรมส่งเสริมการส่งออกได้จัดสรรงบประมาณ 60 ล้านบาท เพื่อซื้ออุปกรณ์วิจัยและตรวจสอบอัญมณี และได้รับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันคนแรก ตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช 2541 ถึงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2548 เป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์อัญมณีและเครื่องประดับโดยเจรจาขอความร่วมมือจากบริษัททั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ในพุทธศักราช 2547 เป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการก่อตั้งห้องปฏิบัติการวิจัยและตรวจสอบอาหารได้รับงบประมาณ 76 ล้านบาทจากกระทรวงอุตสาหกรรม นอกจากนี้ในขณะดำรงตำแหน่งคณบดีศาสตราจารย์ Sakda ยังได้รับการสรรหาเป็นนายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์2สมัย เป็นประธานที่ประชุมคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยของรัฐในพุทธศักราช 2541 และเป็นผู้ริเริ่มโครงการอบรมครูด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระหว่างพุทธศักราช 2543 ถึง 2547 โดยใช้งบประมาณแผ่นดิน 123 ล้านบาทมีครูที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 14,726 คนในด้านการเรียบเรียงตำราศาสตราจารย์ Sakda ได้เรียบเรียงตำราด้านการถ่ายภาพจำนวน 6 เล่มและได้รับรางวัลเรียบเรียงตำราดีด้านการถ่ายภาพจำนวน 2 เล่มจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นบรรณาธิการภาพและถ่ายภาพประกอบหนังสือเฉลิมพระเกียรติจำนวน 8 เล่มได้รับรางวัลชมเชยหนังสือเพชรไดมอนด์และหนังสือกษัตริย์กับกล้องจากคณะกรรมการพัฒนาหนังสือแห่งชาตินอกจากนั้นยังเป็นบรรณาธิการวารสารการถ่ายภาพและเรียบเรียงหนังสือแกะรอยไอน์สไตน์และหนังสืออัญมณีในเครื่องประดับ
ผลงานสำคัญด้านการวิจัย ศาสตราจารย์ Sakda มีผลงานวิจัยด้านสีเชิงวิทยาศาสตร์ Color Science และผลงานวิจัยด้านอัญมณีและเครื่องประดับ ได้รับรางวัลผลงานวิจัยเรื่อง Notation of Thai Mural Painting Color by Means of Munsell and CIE Color System จากทุนวิจัยรัชดาภิเษกสมโภชจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานวิจัยนี้มีผลให้สีจิตรกรรมฝาผนังของไทย มีรหัสสีสากลระบบมันเซลกำกับเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ทำให้คุณลักษณะสีจิตรกรรมฝาผนังของไทย เป็นที่รู้จักแพร่หลายระดับนานาชาติ โครงงานวิจัยนี้มาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จะอนุรักษ์ชื่อและคุณลักษณะสีของไทยไว้บนแถบสีเพื่ออนุชนรุ่นหลัง ผลงานวิจัยที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่ง คือการริเริ่มและการดำเนินการวิจัยร่วมกับนักวิจัยและพ่อค้าส่งออกพลอย เพื่อจัดตั้งมาตรฐานทับทิม ไพลิน เป็นผลสำเร็จเป็นครั้งแรก และเป็นผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลวิจัยดีเด่นประจำพุทธศักราช 2547 จากสกว. ซึ่งนำผลงานวิจัยมาประยุกต์ใช้ในใบรับรองผลการตรวจสอบอัญมณีทับทิมของสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติเป็นครั้งแรกทำให้ยอดการส่งออกทับทิมเพิ่มขึ้นเป็น 615 ล้านบาทใน Ruby Year 2002 ของประเทศญี่ปุ่น ผลงานด้านการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เป็นเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ศาสตราจารย์ Sakda ยังเป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการตำราวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มูลนิธิสอวน.และดำเนินการผลิตตำราคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมปลายทุกวิชาจำนวน 21 เล่ม เล่มละ 3,000 ฉบับ และระดับมัธยมต้นอีก 3 เล่ม เล่มละ 12,000 ฉบับ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยของรัฐเป็นผู้เรียบเรียง และทางมูลนิธิสอวน.ได้บริจาคให้โรงเรียนมัธยมของรัฐจำนวน 2,800 แห่ง ตามพระราชประสงค์ขององค์ประธานมูลนิธิสอวน.
ชีวิตครอบครัว ศาสตราจารย์ Sakda สมรสกับรองศาสตราจารย์สุชาดาสรณคม อาจารย์ภาควิชาคณิตศาสตร์ รองศาสตราจารย์สุชาดาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของศาสตราจารย์ Sakda และเป็นแม่บ้านดูแลลูกทั้งสองคนอย่างดี จนกระทั่งร้อยโทธีรศักดิ์ Siripan ลูกชายคนโต จบการศึกษาปริญญาตรีจากนิวยอร์กและปริญญาโทจากฮัมบวร์ก ส่วนลูกสาวนางสาวธีรดา Siripan จบอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบปริญญาโทด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยลอนดอน เกียรติคุณและรางวัล จากผลงานดังกล่าวข้างต้น และชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น จึงส่งผลให้ศาสตราจารย์ Sakda ได้รับรางวัลจากทั้งต่างประเทศและในประเทศดังนี้ เกียรติคุณและรางวัลที่ได้รับจากต่างประเทศ Honorary Fellow of the Royal Photographic Society of Great Britain เมื่อพุทธศักราช 2534 The Professor Raymond C. Beaumont Award จาก Society of Photographic Scientists และ Engineers นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ประจำปีพุทธศักราช 2548 ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีผลงานด้านวิชาการ และสนับสนุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายระดับนานาชาติ เป็นคนแรกของเอเชีย Fellowship of the British Institute of Professional Photography เมื่อพุทธศักราช 2537
เกียรติคุณที่ได้รับจากภายในประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์พุทธศักราช 2536 ได้รับการแต่งตั้งจากสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณพุทธศักราช 2542 ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยพุทธศักราช 2536 ได้รับการยกย่องจากสมาคมนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้เป็นนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดีเด่นประจำพุทธศักราช 2538 เป็นสมาชิกมูลนิธิบัณฑิตยสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2540 ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมด้านวิชาการ กรรมการวิชาการของคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภา ตั้งแต่ธันวาคมพุทธศักราช 2551 ถึงปัจจุบัน ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งเป็น Honor FPST จากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ Honor FBPS และ Honor FSCC ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์อาวุโสจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พุทธศักราช 2552 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ พุทธศักราช 2536 และมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2541 ได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช 2553 เป้าหมายชีวิตของศาสตราจารย์กิตติคุณ Sakda Siripan คือรับใช้สังคม และจะใช้ความรู้และประสบการณ์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มากที่สุด